ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญเปิดโชคเปิดลาภอยู่วัดแสนสุขเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ ร่ำรวยมากด้วยโชคลาภ รัฐบาลไทยงวดนี้ก็ขอให้แตกสามโตตรงบนล่างค่ะพี่น้อง รวยๆค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรท่านปู่เพชรพัทรนคราช แล้วก็แม่ย่านยารินทัศนีเนาะค่ะ หากเว้าผิดเว้าขาดเว้าบ่ถืกกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง โชคดีร่ำรวยค่ะ วันที่ 1 มิถุนาเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ บ่ว่าจะเล่นหวยตัวใดก็ขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ป้าหนูขอ 16 ดอกได้ไหม
ได้
โอ้ สาธุ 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 มื้อแลงขอให้แตกตำลาวเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่จะไปลาวเนาะค่ะ ขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างร่ำรวยค่ะ มื้อแลงถ้ามีโชคมีลาภเดี๋ยวมื้ออื่นเราจะกลับมาทำบุญเนาะค่ะ เห็นตอนนี้กำลังสร้างพระอยู่ เดี๋ยวรอธูปแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ปกติแล้วเจี๊ยบจะขอโชคขอลาภขออันนี้ เจี๊ยบจะใส่ธูปเป็น 16 ดอกเนาะค่ะ ในการบนบานศาลกล่าวเนาะค่ะ ถ้าเฮาได้ตามสัจจะวาจาเนาะค่ะพี่น้อง เฮากะกลับมาทำบุญให้ท่านปู่เพชรภัทรรัตน์ แล้วก็แม่ย่านยารินทัศนีเนาะค่ะพี่น้อง ทัศนี รวยๆเฮงๆมั่นๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอยายแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวป้าจุดให้เลยได้ไหม
ได้
ตะเกียงอันนี้มันดับ
ขอบคุณมากค่ะ แนวทางงวดเมื่อกี้เนาะค่ะ สำหรับพี่น้องบางท่านเนาะค่ะ ที่ได้ไปแล้วมีโชคมีลาภเนาะค่ะ ก็ขอให้นำปัจจัยส่วนหนึ่งเนาะค่ะ แบ่งไปทำบุญสร้างบารมีให้เจ้าของ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของเจ้าของแน่เนาะค่ะ เพิ่นสิได้ปลดปล่อยเฮาบ้างเนาะค่ะพี่น้อง บางเทื่อมันกองอยู่คอมันก็บ่ดีปานใดเนาะ ขอให้เลขธูปมื้อนี้แตกสามโตตรง บ่ว่าจะหยิบอีหยังจุดอีหยังก็ขอให้แตกสามโตตรงเลย เพราะว่าช่วงนี้ต้องใช้เงินเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยากทำบุญสร้างถนนเข้าวัดเนาะค่ะ อยู่อุบลหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง สาธุ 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 ขอสามโตตรงเด้อ ปู่ลาวพัฒนามื้อแลง รอรัฐบาลบ่พอกินเด้นี่ มันลมเนาะยายเนาะ
มันจุดไม่ได้ ขี้เกียจจุด เดี๋ยวฝนมันตก แล้วป้าทำคนเดียวไม่ได้
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ รวยๆ เดี๋ยวหนูรวยตอนเย็น เดี๋ยวหนูมาใหม่
จุดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูกลับมาเอาแป๊บเดียว อธิษฐานจิตก่อน บ่มีหยังให้เนาะค่ะพี่น้อง นอกจากพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ทำบุญสร้างบารมีเพื่อที่จะสะสมแต้มบุญเนาะค่ะ นำไปเบิกเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง สิ่งเดียวที่เฮาจะมีโชคมีลาภหรือเฮ็ดให้เฮามีโชคมีลาภก็คือบุญค่ะ บุญอย่างเดียวค่ะ ที่จะนำไปแลกมาเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยพี่น้อง ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้มีเงินใช้หนี้ใช้สิน เคลียร์หนี้เคลียร์สินให้หมดภายในปีนี้เนาะค่ะพี่น้อง กายวาจาใดเว้าบ่ถูกบ่ควรกะขออโหสิกรรม ขอโทษขออภัยค่ะ เดี๋ยวตั้งจิตตั้งใจแล้วก็อธิษฐานเอาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้หยังกะอธิษฐานจิตไปพร้อมๆ กัน มื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้อง จะพาไปสักการะขอพรท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะ อยู่วัดใดกะฝากติดตามแน่เนาะค่ะ อยู่ในคลิปเนาะค่ะพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต จะเมตตา หากลูกมีโชคมีลาภ ลูกจะกลับมาสร้างพระซอยเด้อ สาธุ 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 ขอบคุณค่ะ ต้องรวยแน่ๆ เลย มื้อแลงนี้ ลาวพัฒนา แต่หนูคิดว่ามันน่าจะตรงกับตัวเลขที่เราจุดเนาะ มันจะเปียกหน่อย
อย่าจมนะ จมแล้วเดี๋ยวไม่เห็นตัวที่สาม ปักลอยๆ
เดี๋ยวหนูรู้แล้วหนูจะทำไง ใบไม้มารอง
อันนั้นแฉะ
อันเนี้ยรวยแน่ เย็นนี้นะรวยแน่
ปักใกล้ๆ ธูปของคุณ นั่นน่ะ ตัวเลข อ๋อ น่ะ
เช็ดก่อน
<laughs> ขึ้นมาละเก้า พอละ เดี๋ยวเห็น พอละ พอ พอ
รู้แล้ว
ได้เก้าตัว โชคดีนะ เอาดอกไม้วางด้วย
สาธุ ชีวิตเจี๊ยบบ่มีหยังเนาะค่ะพี่น้อง นอกจากเดินสายทำบุญแล้วก็ทำงานเนาะค่ะ เป็นคนที่มีงานเฮ็ดอยู่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบารมีเนาะค่ะ ของท่านปู่เพชรภัทรรัตน์นาคราช แล้วก็แม่ย่าอัญญาลินทัศนีเนาะค่ะ วัดแสนสุขเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมมาเด้อพี่น้อง จังหวัดชลบุรี บางเทื่อกะเว้าติดๆ ขัดๆ แหน่เนาะพี่น้อง มันไปหลายหม่องหลายบ่อน บรรยากาศขวามือก็จะเป็นหม่องให้อาหารปลาเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ขึ้นไปสักการะขอพรเนาะค่ะ ท่านพ่อ ร.5 แล้วก็ไปเขย่าเซียมซีเนาะค่ะ ในการเป็นแนวทางมื้อแลงค่ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพบกันมื้ออื่นอีกทีค่ะ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปศาลาพ่อ ร.5 เนาะค่ะพี่น้อง ขอพรเปิดโชคเปิดลาภ สาธุ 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 กายวาจาใดลูกเอื้อนเอ่ยออกไปบ่ถูกบ่ควร ลูกหลานขออโหสิกรรม ขอโทษขออภัยเด้อ พุทธเทวดานางไม้เจ้าที่เจ้าทาง สาธุ งวดที่แล้วแม่ก็ให้ 22 ตัว ถืก รู้แล้ว สามตัวลาว มันจะออกหยัง เขียนใส่มือได้บ่ ตรงกับเลขธูปเมื่อกี้เป๊ะเลย เห็นปะ มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ลาวพัฒนา เดี๋ยวเฮามาจุดธูปไหว้พระก่อนเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรองค์พ่อ ร.5 เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ท่านปู่ฤาษีเนาะค่ะ มีกุมารนะ วันนั้นเจี๊ยบเห็นกุมารอยู่ แล่นไปแล่นมาอยู่แหม ต้องมีแหละ มื้อนี้มักเบิ้ลอยู่ เลขเป็นตาเบิ้ลอยู่เด้มื้อนี้ เป็นตาเบิ้ลอยู่ โชคดีค่ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวย มื้ออื่นกะเช่นเก่าเช่นเดิมค่ะ มื้ออื่นกะพาพี่พาน้องเดินสายทำบุญเนาะค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญเอาพี่น้อง ผู้ใดบ่มีเวลาที่แบบเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้อง เห็นคลิปข่อยพักเบรกเที่ยง เห็นคลิปข่อยกะมานั่งอนุโมทนาสาธุเอา เป็นกำลังใจให้พี่น้อง FC พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ ที่กำลังสู้การสู้งานอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ นานา ขยันทำบุญสร้างบารมีพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่าบุญบารมีนี่ล่ะ มันสิเป็นเกราะคุ้มกายสังขาร แล้วก็เฮ็ดให้จิตใจเฮาเนาะค่ะ มีความสุขค่ะพี่น้อง ความสุขที่แบบหาหม่องใดก็บ่เคยพบเคยพ้อพี่น้อง มื้ออื่นจะพาไปขอพรบารมีปู่พญานาคราชวัดใดก็แล้วแต่บุญสัมพันธ์เนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกที บางทีชีวิตเฮามันก็บ่ได้สะดวกราบรื่นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนทุกคนเกิดมาก็มีกรรมเป็นของของตนเนาะค่ะพี่น้อง ขนาดเกิดมากำมือเฮายังบ่ท่อกันเนาะ นับประสาอิหยัง ชีวิตมันสั้นค่ะ นะเมตตา นะเมตตา นะเมตตาต่อกันค่ะพี่น้อง อย่าเกลียดอย่าซัง ถ้าเฮาฮู้ว่าเฮาเฮ็ดผิดกับผู้ใด เฮาก็รีบไปขอโทษขออภัย ขออโหสิกรรมเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตมันสั้นพี่น้อง ซังกันก็บ่ได้ประโยชน์อิหยังดอก พากันซื้อเลขซื้อเบอร์ทำบุญพี้ หม่องมันสิมีความสุข บางเทื่อเฮาก็ต้องอาศัยบุญบารมีผู้อื่นเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาได้เพิ่งบุญบารมีผู้อื่นเพิ่นก็ซ่อยเพิ่นทำบุญสร้างบารมีแหน่เนาะค่ะพี่น้อง สิ่งที่แนมบ่เห็นมันมีอยู่จริงค่ะ โลกแห่งวิญญาณ โลกแห่งภพภูมิเนาะค่ะ ภพภูมิต่างๆ มีอยู่จริงค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะภพภูมินรกเนาะค่ะพี่น้อง มื้อใดว่างๆ จะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปสักการะขอพรเนาะค่ะ ท่านปู่ยมเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบไปสักการะขอพรไปไหว้เพิ่นดูเด้ ผู้ใดที่หน้าที่การงานติดๆ ขัดๆ เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เรื่องแบบชีวิตบ่ราบรื่นเนาะค่ะ ลองไปทำบุญให้ปู่ยมราช แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอกับปู่ยมเบิ่งเด้อพี่น้อง สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญที่เฮาได้เฮ็ดได้สร้างมื้อนี้เนาะค่ะ ให้องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ แม่นางไม้แม่นางตะเคียน เพื่อให้เพิ่นเปิดโชคเปิดลาภให้เฮาเนาะค่ะพี่น้อง นะโม บุญกุศลใดที่ลูกหลานได้เฮ็ดมาเกิดเป็นผลบุญแล้ว ลูกหลานขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม่นางไม้แม่นางตะเคียน ครูรุดเทวดา เจ้าที่เจ้าฐาน ดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวง มื้อนี้ลูกหลานมาทำบุญ มาขอพร มาขอเพิ่งบารมี บ่ว่าลูกจะจุดธูปอิหยัง เขย่าเลขตัวใด ก็ขอให้เป็นตัวเลขนำโชคนำลาภ ลูกจะนำปัจจัยที่ได้จากการเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภไปทำบุญมื้ออื่นนะเจ้าค่ะ ซ่อยลูกซ่อยหลานแหน่เด้อ เปิดโชคเปิดลาภ นะมามิมา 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 นะชาลิติ สำเร็จด้วยนะโมพุทธายะ โอม สาธุ รวย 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 สาธุ บ่มีปากกาเขียนเลขใส่มือเว้ย จำบ่ได้ จำได้มะ จำได้ จำได้ จำเผื่อแหน่เด้อตัวนั้น ตัวเดียวกับเลขธูปเมื่อกี้ ลาว เดี๋ยวพาพี่พาน้องเนาะค่ะ เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ ภายในโบสถ์ภายในศาลาเนาะค่ะพี่น้อง ต้องมีติ ต้องมีล่ะ เดี๋ยวเฮามาสักการะกราบขอพรเนาะค่ะ เสด็จพ่อ ร.5 เนาะค่ะพี่น้อง ขอเป็นลาวนะเจ้าค่ะ ขอเป็นลาว นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ บุญกุศลใดที่ลูกได้มา ลูกหลานขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เสด็จพ่อ ร.5 ขอให้ลูกกลับไปมีโชคมีลาภ ขอให้ลูกแตกสามตัวตรง ลาวพัฒนาเลขตัวนี้เด้อปู่ ถ้าลูกมีโชคมีลาภ ลูกจะกลับรวดเร็วทันใจ รวยๆ ค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ เดินสายทำบุญไปวัดใดกะสุดแล้วแต่บุญสัมพันธ์เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีค่ะมื้ออื่น ขอบคุณค่ะ